วันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมอยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับจะพาพี่น้อง FC นะครับ ไปดูวัวที่ปิดการขายและก็มาดูวัวที่ ลงมาใหม่นะครับเพิ่งลงมาจากเมื่อวานนะครับ นี่นะครับเราก็จะไปดูที่ปิดการขายกันก่อนนะครับ ชุดนี้ต้องขอขอบคุณ FC จากอุดรนะครับอำเภอกุดจับนะครับ ที่ปิดไป7ตัวนะครับชุดนี้นะครับ เป็นวัวพื้นเมืองลูกผสมนะครับชุดนี้นะครับนี่นะครับเป็นลูกค้า เก่านะครับเคยเอาไปชุดหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็ ส่งไลน์หากันนะครับส่งไลน์มาก็ปิดชุดนี้ไปอีกชุดนะครับนี่ชุดนี้ตัวละ 7,000 นะพี่น้องนี่นะครับแล้วก็ขอ ให้ลูกค้านะช่วยค่ารถแค่ 2,000 นะครับตกอยู่ที่ 51,000 นะครับชุดนี้นะครับ 51,000 นะครับวัว7ตัวนะครับถึงหน้าคอกนะครับชุดนี้อำเภอกุดจับนะครับ มาดูกันเลยนะครับเป็นลูกผสมนะครับสูงยาวดีนะครับชุดนี้นะครับ หัวก็ไม่ต่ำ8เดือนนะครับ9เดือนมี10เดือนมีนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆพี่น้องเอ้ย นี่จะมีตัวนี้นะครับที่ว่าย่อมกับเพื่อนนะครับแต่นี่ครับมีโตครับคละครับคละกันไปนะครับดูครับดูเอาพี่น้อง วัวแบบนี้ก็เหมือนกับวัวไทยนะครับหรือว่าวัวกระโดนนะครับเพราะว่าให้ผลผลิตนี่ลูกปีละตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าโครงสร้างจะใหญ่กว่าเป็นวัวไทยนะครับแล้วก็การกินก็กินเก่งนะครับ การกินนี่รับประกันเลยพี่น้องดูนะครับ นี่ดูการกินครับ เกลี้ยงเลยนะครับเกลี้ยงเลยฟางนะครับ ขอแค่มีฟางก็อยู่ได้นะครับแต่ถ้ามีหญ้าเสริมสักมื้อหนึ่งก็จะดีนะครับนี่ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับวัวแบบนี้นะครับ สำหรับลูกค้า FC นะครับถ้าจะติดต่อผมก็โทรมาได้เลยนะครับ 0918600697 นะครับหรือแอดไลน์มานะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่า FC บางทีเข้าไปในคอมเมนต์นะครับมัน ไม่ขึ้นนะครับใน YouTube นะครับคอมเมนต์เข้าไปในคอมเมนต์นะครับเห็นลูกค้าบ่นกันหลายคนแล้วครับว่า คอมเมนต์แล้วไม่ขึ้นนะครับทางผมก็ จะบอกให้ลูกค้าว่าติดต่อผมโดยตรงเลยดีกว่านะครับเบอร์โทรเลยครับตามเบอร์โทรนะครับ นี่นะครับ ดูกันนะครับพี่น้อง พยาธิวัคซีนนะครับพร้อมนะครับชุดนี้นะครับเดินทางวันนี้นะครับโดย รถนำโชคนะครับ ขนส่งทาง ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับยังแต่ภาคใต้ที่เรายังไม่ได้ไปนะครับชุดนี้ ทางภาคใต้เราก็ไปได้นะครับมีรถไปอยู่นะครับพี่น้องวัวเล็กนะครับมีรถไปอยู่ ค่ารถก็อยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับพร้อมใบย้ายนะครับเพราะว่าต้องทำใบย้ายไป2ต่อนะครับพี่น้อง นี่ สำหรับ FC ทางใต้นะครับถ้าจะเอาวัวเล็ก เอาวัวพื้นเมืองหรือวัวไทกี้ ก็สามารถโทรหาผมได้นะครับเพราะว่า ขนส่งเราขนส่งไปให้ได้นะครับนี่นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอว่าเก็บเงินจากต้นทางนะครับทางภาคใต้นะครับเพราะว่า มันไกลนะครับ พี่น้องไม่เหมือนทางภาคอีสานนะครับ นี่นะครับแต่ว่ามีข้อแม้ว่าถ้าลูกค้าทางใต้ ตกลงปุ๊บวัวขึ้นรถเสร็จแล้วก็กรุณารบกวนโอนเงินให้ผมนะครับ ค่าวัวนะครับนี่นะครับ ขอเก็บเงินจากต้นทางนะครับ ถ้าลูกค้าทางภาคใต้นะครับแต่ถ้าทางภาคอีสาน ภาคกลางภาคเหนือก็เหมือนเดิมนะครับมัดจำเป็นค่ารถไปนะครับ แล้วก็ที่เหลือค่าวัวก็เก็บปลายทางนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยๆสดๆนะครับเป็นวัวสาวเนี่ย ตัวนี้พร้อมผสมเลยครับเนี่ยตัวนี้ นี่นะครับ สดสมบูรณ์นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ยังไม่ปิดการขายนะครับมีทั้งวัวไทกี้แล้วก็เป็นลูกพื้นเมืองนะครับมีหลายราคานะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับระหว่างรอขึ้นรถครับ ไป แข้งขาหูตารับประกันนะครับเรื่องการขนส่งก็เหมือนกันนะครับ ต้องไปถึงหน้าคอกนี่ต้องสมบูรณ์ทุกตัวแล้วก็ต้องยืนลงกินหญ้าได้ทุกตัวนะครับถ้าตัวไหนลุกไม่ขึ้น หรือว่ามีตำหนิก็ส่งคืนได้เลยนะครับ ผมรับประกันถึงหน้าคอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปนะครับ เรามาดูชุดนี้กันก่อนนะครับมีทั้งลูกผสมแล้วก็เป็นวัวพื้นเมืองหรือว่าไทกี้ผสมด้วยนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้เราบอกกันไว้ตัวละ 6,500 นะครับนี่คุ้นมากนะครับนี่แบบนี้นะ ลูกผสมนะครับดูครับ สังเกตนะครับแบบนี้เป็นลูกผสมครับมีเชื้อมีสะดือนี่นะครับ นี่มีเชื้อมีสะดือตรงนี้นะครับลูกผสมนะครับแบบนี้นะครับ ตัวละ 6,500 พี่น้องเอ้ยถ้าชอบลูกผสมก็มาเอาไปได้เลย นี่ครับ มีอยู่หนึ่งแล้วนะครับลูกผสม ที่สองตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่ สองตัวนี้ตัวขาวเนี่ย โครงสร้างดีนะครับสูงโครงสร้างดีนะครับ สามตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ๋อนี่นะครับตัวละ 6,500 พี่น้องเอ้ยแล้วก็มันจะมีชุดเป็นวัวไทยนะครับผสมเข้าไปด้วยก็ราคาเหมือนกันนะครับนี่ แบบนี้ก็ไทยเลยพี่น้อง ดูนี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวเหลืองนะครับตัวส้มนะครับตัววิ่งไปแล้วก็ตัวนี้ครับ นี่นะครับสามนะครับ 4นะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้4นะครับ5แบบนี้นะครับ นี่นะครับ6ตัวนี้นะครับ6ตัวนี้6ตัวนี้ครับ มีประมาณ6 ถึง 7ตัวครับชุดนี้นะครับเป็นวัวไทกี้นะ มีประมาณ4ตัว แล้วก็เป็นวัวลูกผสมนะ ประมาณ3ตัวนะครับแต่ถ้าจะเอาเป็นลูกผสมอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นไทกี้อย่างเดียวก็ได้นะครับราคาก็เหมือนกันนะครับบอกไว้ 6,500 เหมือนกันนะครับหรือจะเอาผสมกันไปก็ได้พี่น้องเอ้ยอยากได้ค้ากันไปก็ได้นะครับอย่างไปดูตัวละ 5,500 นะครับนี่นะครับตัวนี้1ตัวนะครับ2ตัวนี้นะครับ นี่รุ่นนี้ครับ 5,500 พี่น้อง ราคาก็ยังร้องอยู่นะครับต่อรองได้นะครับ ส่วนค่ารถก็เหมือนเดิมนะครับกิโลละ25นะครับปิกอัพ ปิกอัพนี่กิโลละ15นะครับส่วนรถ4ล้อก็25รถ6ล้อก็35นะครับอ้าวไอตัวนี้ 3,500 นะครับเป็นเพศเมียนะครับไทกี้เหมือนกันนะครับ 3,500 กินหญ้ากินฟางเก่งนะครับรอดแล้วนะครับพี่น้องแบบนี้นะครับดูปากเตียวว่องไวนะครับ นี่นะครับ 3,500 บาทพี่น้องเอ้ย ได้วัว1ตัวแล้วนะครับเอาไปกินหญ้าข้างบ้านได้เลยนะครับสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ นี่นะครับวัวเราก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่ำหมื่นเหมือนกันนะครับแต่เป็นวัวท้องนะมี3ตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เรามาดูต่ออีกหนึ่งชุดนะครับชุดนี้มี10ตัวนะครับพี่น้องเป็นวัวลูกผสมและเป็นวัว พื้นเมืองนะครับมีติดท้องประมาณ3ตัวนะครับชุดนี้นะครับ น่าเลี้ยงมากนะครับสมบูรณ์แล้วก็ผิวดีทุกตัวนะครับ จะเอา ยกหรือแยกก็ว่ากันไปนะครับถ้าแยกเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาอีกทีนะครับแบบนี้ ถ้า10ตัวนี่ผมร้องไว้บอกตัวละ 8,700 นะครับ10ตัวนะครับ 8,700 นะครับพี่น้องดูเอานะครับ พี่น้องดูเลยนะครับ1นี่นะครับ2ครับ3 4นะครับ5นะครับ6นะครับ7 8ไอตัวเล่นะครับนี่เล่ไกลๆนะครับตัวนี้ สีดีนะครับโครงสร้างดีนะครับสวยเนี่ย9นี่ครับ10ไอตัวดำนะครับไอตัวดำนี่จะย่อมกับเพื่อนนิดนึงนะครับ 8,700 พี่น้องเอ้ยมาเอาไปได้เลยนะครับ10ตัวนะครับชุดตั้งฝูงนะครับ ซื้อตัวผู้ไปสัก1ตัวนะครับชุดนี้นะครับเพราะว่า จะเลี้ยงไม่นานนะครับวัวนี่อายุประมาณ10 เดือนนะครับ10 เดือนขึ้นแล้วนะครับไม่นานก็ได้ ผสมพันธุ์หรือว่าเป็นสัตว์แล้วนะครับชุดนี้นะครับสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับนี่ครับลำตัว ยาวดีนะครับตัวนี้ก็ ล่ำดีครับนี่ตัวแดงนี่ครับ นี่ตัวแดงล่ำส่วนถ้าพี่น้อง FC จะแยกหรือชอบ จะแยกนะครับก็จะบอกราคาไว้นะครับ แบบนี้ก็จะตัวละ10,000 กับ 500นะครับตัวแดงนี่นะครับ1เป็นวัวติดท้องด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ2นะครับ10,000 กับ 500นะครับถ้า คิดราคาแยกนะครับ3ตัวนี้ นี่นะครับมี4ตัวนะครับ แล้วก็5ตัวขาวนะครับ แบบนี้ติดท้องนะครับเนี่ยตัวนี้ ถ้าแยกก็เอาได้นะครับ 10,500 4ตัวนะครับ หรือว่าจะยกไปเอาไปตั้งฝูงไว้ก็ดีนะครับชุดนี้ครับสวยนะครับสมบูรณ์ดีทุกตัวเลยพี่น้องเอ้ย นี่การกินการอยู่นี่ง่ายนะครับเลี้ยงง่ายการกินการอยู่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ลงทุนน้อยนะครับแบบนี้โอกาสเสี่ยงขาดทุนนี่ไม่ค่อยมีนะครับวัวพื้นเมือง นี่นะครับตัวนี้ตั้งท้องแล้วเนี่ยครับท้องป่องแล้วเนี่ย ไม่นานก็ได้กินน้องวัวแล้วครับนี่ อ๋อ เดินดูกันครับ เดินดูกันให้ทั่วนะครับ นี่ครับดูกันชัดๆนะครับชุดนี้ สวยครับไป ลุกไป นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับการเลี้ยงวัวนี่คือว่าต้องมีที่มีทางแล้วก็มี ฟางเป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องมีใจรักด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ ผมแนะนำนะครับช่วงนี้นะครับน่าซื้อมากนะครับวัวราคาเพราะว่าเป็นวัว แบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นวัวสายเนื้อโดยตรงนะครับไม่ค่อยมีผลกระทบนะครับเรื่องของการขาดทุนนะครับเพราะว่ามันเป็นสายเนื้อนะครับ หรือว่าเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ดีนะครับได้ผลผลิต ลูกปีละ1ตัวแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับ ขอให้การกินกันอยู่สมบูรณ์แล้วก็มีตัวผู้สัก1ตัวนะครับตั้งฝูงได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปดูแลภาระอะไรมากมายนะครับถ้ามีที่ก็ปล่อยแปลงเลยนะครับ เช้าเปิดคอกเย็นก็ไล่กลับคอกเลยนะครับนี่นะครับ มีตัวผู้คุมฝูง1ตัวนะครับ เขาจะได้ผสมพันธุ์ของเขาเองได้นะครับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ต้องถามถึงนะครับไม่ค่อยมีนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นวัวที่ทนต่อโรคนะครับแล้วก็การกินก็กินไม่เยอะนะครับ กินไม่เยอะนะครับแต่กินเก่ง นี่นะครับ กินเก่งครับอะไรก็กินหมดนะครับ ฟางหญ้านี่ไม่ต้องกลัวครับกินครับดูครับการกิน เกลี้ยงนะครับเกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะครับ ขนาดฟางนะครับพี่น้องเอ้ย มา ถ้าลูกค้าจะมาเลือกมาชมก็มาที่หน้าฟาร์มก็ได้นะครับ มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ดูป้ายนะครับเข้ามา ประมาณสักครึ่งกิโลนะครับ จะมีป้ายบอกนะครับก็ดูที่ป้ายเลยพี่น้อง นี่นะครับ หรือว่าถ้ากลัวมาไม่ถูกก็โทรหาผมก็ได้นะครับมาตั้ง GPS มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศก็โทรหากันได้เลยนะครับ ผมจะได้ออกไปรับนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC มากนะครับที่กดติดตามผมมาตลอดและก็ อุดหนุนผมมาตลอดนะครับขอให้ FC ที่ซื้อวัวจากผมไปนะครับเลี้ยงได้กำไรดีๆและก็ต่อยอดได้เยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ